ทั้งสิ้น ที่ได้บำเพ็ญมาดีแล้ว ตั้งแต่ปฐมชาติปฐมกัป เป็นดวงบุญที่ใส สว่างอยู่ในศูนย์กลางกาย หยุดนิ่งลงไปในกลางดวงบุญ น้อมระลึกนึกถึงพระมหา ธรรมกายเจดีย์ หยุดลงไปในกลางของกลางโดม กลางของกลางพระบรมพุทธเจ้า ขยายกว้างออกไปเรื่อยๆจนกระทั่งเต็มฝาครอบ เราอยู่ในกลาง ของกลางฝาครอบ กลางของกลางโดม กลางของกลางพระบรมพุทธเจ้า กลั่นตัวเราให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ กลั่นดอกไม้ของหอมเครื่องสักการะบูชาทั้งปวง ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ตั้งใจ บูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวันตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวันโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อันมยังพุทธสามภะคะวันโต อุปพานคณมกะรังกะโร มะเส นะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวันโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวันโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตั้งใจ ขอถึง พระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่ง โดยพร้อมเพรียงกัน พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ เราทุกๆท่าน ผู้มีจิตที่เลื่อมใส มาบูชา พระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ นอบน้อมผ่านไปถึงพระสัมมา สัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ที่ได้ตรัสรู้ล่วงไปแล้ว ในอดีตกาล มีจำนวนมากกว่าเมล็ดทราย ในท้องเรือมหาสมุทรทั้งสี่ นับอสงไขยจำนวนพระองค์ไม่ถ้วน นอบน้อมผ่านไปถึงมหาปูชนียาจารย์ พระเดชพระคุณ พระมงคลเทพมุนี ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย พระผู้ปราบมารด้วยจิตที่เลื่อมใส การบูชาบุคคลที่ควรบูชานั้น เป็นมงคลอย่างยิ่ง เป็นมงคลอันสูงสุด มงคล เรียกว่าเหตุแห่งความเจริญ บุคคลใด สั่งสมมงคลคือเหตุแห่งความเจริญ บุคคลนั้นย่อมเจริญ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระอรหันต์ห่างไกลแล้วจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชชาจรณสัมปันโน จึงพร้อมด้วยวิชาสาม วิชาแปด จรณะ15สุขโต เสด็จไปดี แต่เสด็จไปในที่ใดพระองค์ก็แสดงธรรม โปรดสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้ได้ดื่มรสธรรม ให้ได้ปีติในธรรมให้ได้เข้าถึงธรรม หมดกิเลสไปตามลำดับเป็นพระโสดาบัน พระสกิทาคา พระอนาคา พระอรหันต์ หมดอายุขัยเข้าสู่อายตนะนิพพานด้วย อนุปาทิเสสนิพพานธาตุเป็นสุขโต โลกวิทูเริงแจ้งโลก ไม่มีอะไรจะมาปิดบังพุทธญาณ อันไม่มีประมาณ อากาศไม่มีประมาณ สรรพสัตว์ไม่มีประมาณ จักรวาลไม่มีประมาณ พุทธญาณไม่มีประมาณ อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นสารถีผู้ฝึกบุรุษ อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า อย่างรู้ว่าบุคคลนี้ มีความเห็นผิดมักทำชั่ว ด้วยกายวาจาใจ ที่ให้เห็นอบายทุคติวินิบาตนรกว่า ถ้าทำชั่วแล้วจะต้องเข้าไปสู่อบายในภูมิทั้งสี่ ยังรู้ว่าบุคคลนี้เป็นสัมมาทิฏฐิ ทำดีด้วยกายวาจาใจ ชี้ให้เห็นสุคติภูมิ ว่าจะทำความดีแล้ว ด้วยกายวาจาใจจะไปสู่สุคติ ยังรู้ว่าคนนี้ทำทั้งดีและชั่ว ที่เห็นทั้งอบายและสุคติ ยังรู้ว่าบุคคลนี้ดื้อว่ายากสอนยาก ไม่ฝึกปล่อย สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นบรมครู ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พรหม เทวดา มนุษย์เทวดาพรหมตลอดหมื่นโลกธาตุ ที่แสดงธรรมจักกัปปวัตนสูตร เมื่อสิ้นเสียงการแสดงธรรม โกณฑัญญะพร้อมด้วยพรหม18 โกฏ บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน เสียง กึกก้องไม่มีประมาณแผ่นดินไหว แสงสว่างโอฬารไพบูลย์ส่องสว่างถึงโลกันตนรก แต่ตั้งแต่ภุมมานังเทวานังไปเรื่อยสัตทางสุตวานี่แหละ ชาตุมดาวดึงยามานิมมาปะเรปะเรนมิสปติถึงพรหมกายิกานู่น นี่แหละเป็นบรมครูของ เทวดาพรหม มนุษย์เทวดาพรหม ไปตลอดหมื่นโลกธาตุนั่นสหัสสหัสสหัสรังสหัส สหัสสรังสีสหัสสหัส ทัสสะสหัสสีโลกธาตุ ตลอด หมื่นโลกธาตุ ทัสสะสหัสสีโลกธาตุ สังกัมปิสังปกัมปิ แผ่นดินไหวตลอดหมื่นโลกธาตุ เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ เสด็จขึ้นไปณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แสดงอภิธรรมปิฎก โปรดพุทธมารดา ตลอดไตรมาสนับเวลาในโลกมนุษย์ออกพรรษาแล้ว เสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ณสังกัสสนครเชิงบันได อยู่สังกัสสนครหัวบันไดผ่านอยู่ที่เขาพระสุเมรุดาวดึงส์ ซึ่งเป็นบันได3 ชนิด บันไดแก้วบันไดเงินบันไดทอง พระพุทธเจ้า ท้าวสักกะเนรมิต พระเจ้าเสด็จณบันไดแก้ว พรหมบันไดเงินยวงเทวดาบันไดทอง เทวดามือโลกธาตุประชุมรวมกันตามเสด็จส่งบนท้องฟ้านี่หนาแน่นเต็มไปหมด ด้วยเทวดาพรหม ทรงเปิดโลกให้เห็นกันหมดสิ้น อบายภูมิทั้งสี่นรก มี มหานรก8 ขุมอุสนรก ยมโลกนรกรวมแล้ว456 ขุมเปรต12 ตระกูลอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เล็กสัตว์น้อยเห็นกันหมดมนุษย์ เทวดาเห็นกันหมด ก็มากันหมื่นโลกธาตุ พระองค์ทรงเปิดโลกให้เห็นกันหมดสิ้น เห็นกันจะจะเห็นกันแจ่มแจ่ม แม้นอยู่ไกลแสนไกลคนละภพคนละภูมิคนละโลก ยานอวกาศเชื้อเพลิงหมดยังไปไม่ถึงแต่นี่เห็น ด้วยพุทธานุภาพ อันยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณเกินเปรียบเห็นพุทธสิริ ของพระองค์เห็นจัปปรังสีรัศมีที่แผ่ไปตลอดมืดโลกธาตุแล้วนะ สว่าง โอ้โห ด้วยพุทธานุภาพอันยิ่งใหญ่เกินเปรียบไม่มีประมาณบรมครูของเทวดาและมนุษย์ตลอดมืดโลกธาตุนะ สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่ตั้งความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าไม่มีเลย576 กิโลเมตรโดยรอบ เอาเสามาปักขึงเชือก576 กิโลเมตรหมุนโดยรอบ เป็นวงกลมผู้ไม่ตั้งความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าไม่มีเลยแม้แต่มด ก็เห็นด้วย ขอเป็นพระพุทธเจ้ามาก บ้างแม้ตนจะเป็นมด โอกินทรนคราชที่แม่น้ำโขงก็เห็นเหตุการณ์นั้นก็ทำการบูชาด้วย ดวงประทีปของพญานาค และทุกปี จำไม่รู้ลืมติดใจ ประทับใจมาก มากมาก นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ตลอด จนกระทั่งถึงวันออกพรรษาวันเทโวโรหณะ ก็จะบูชาด้วยดวงประทีปแล้วก็ทำทุกปีทุกปีชวนบริวารมาด้วย จึงมีบั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นเป็นตำนาน เป็นหลักฐาน อย่างชัดเจนจนถึงทุกวันนี้ ผู้ไม่ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าไม่มีเลย พุทโธเป็นผู้รู้เป็นผู้ตื่นเป็นผู้เบิกบานด้วยพุทธรัตนะหรือพระธรรมกายนะ ภควาเป็นผู้จำแนกธรรมสั่งสอนสรรพสัตว์ จะหาบุคคลผู้มีพระคุณมาก เสมอเหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเบื้องล่างตั้งแต่อเวจีมหานรก เบื้องบนจรดภวกภพเบื้องขวางไม่มีเบื้องขวางหนึ่งจักรวาลไม่มีเลย แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกันเองใช้เวลายาวนานมากมากมากตลอดหนึ่งกัปก็ยังไม่อาจ สามารถจะสรรเสริญพระคุณนั้นยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณเกินเปรียบนั้นให้หมดสิ้นไปได้การบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีพระคุณนั้นยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณที่ว่าไปแล้วนั้น อานิสงส์จึงยิ่งใหญ่มหาศาล พระ ว่าได้ผลแห่งการบูชาด้วยดวงประทีปพระอนุรุทธานเถระ ครั้งนั้น เขาได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าสุเมธ ผู้เป็นเชษฐบุรุษของโลก เป็นนระผู้องอาจผู้เป็นนายกของโลกเสด็จออกหลีกเร้นอยู่ จึงได้เข้าไปเฝ้าพระสุเมธสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นนายกของโลก และได้ประคองอัญชลีทูลอ้อนวอน พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดว่า ข้าแต่พระมหาวีระเจ้าผู้เป็นเชษฐบุรุษของโลก เป็นนาระผู้องอาจขอจงทรงอนุเคราะห์เถิดข้าพระองค์ขอถวายประทีปแก่พระองค์ผู้เข้าฌานอยู่ที่ข่วงไม้ พระสยามภูคือพระพุทธเจ้าผู้เป็นนักปราชญ์ผู้ประเสริฐสุด ทรงรับคำแล้ว เขาจึงได้ห้อยไว้ที่ต้นไม้ประกอบยนต์ในการนั้น ได้ถวายไส้ตะเกียง1,000แก่พระพุทธเจ้าผู้เป็นเผ่าพันธุ์ของโลก แสงประทีปนั้นโพลงอยู่ตลอด7 วันและดับไปเองด้วยจิตอันเลื่อมใสนั้นและด้วยการตั้งเจตนาไว้ดีแล้ว ละกายมนุษย์ไปแล้วเข้าถึงวิมาน เข้าถึงความเป็น เทวดามีวิมานอันกุศล อันบุญเนรมิตไว้ดีแล้วย่อมรุ่งโรจน์โดยรอบ ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ28 ครั้ง ได้มองเห็นโดยตลอดโยชน์หนึ่งโดยรอบ ทะลุภูเขาหินทั้งกลางวันและกลางคืน ย่อมไพโรจน์ ไปทั่วโยชน์หนึ่งโดยรอบคือสว่างไปตลอดหนึ่งโยชน์โดยรอบ เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ สว่างไป1 โยชน์16 กิโลเมตร ครอบงำเทวดาทั้งปวงนี่เป็นผลแห่งการ บูชาด้วยดวงประทีปเป็นเทวดาด้วยมนุษย์ด้วย ได้เป็นจอมเทวดา ของราชสมบัติอยู่ในเทวโลก30 กัป ฟังให้ดีนะเนี่ย30 กัปนั่นไม่ใช่30 ครั้งนะ เอาใหม่ ได้เป็นจอมเทวดาครองราชสมบัติอยู่ในเทวโลก30 กัป ใครๆดูหมิ่นไม่ได้นี่เป็นผลแห่งการถวาย ดวงบูชาดวงประทีปแก่พระพุทธเจ้าผู้เข้าฌานสมาบัติ ได้ทิพยจักษุ ในพุทธศาสนาย่อมมองเห็นตลอดพันโลกธาตุ ทิพยจักษุญาณนั้น นี่เป็นผลแห่งการบูชาด้วย ดวงประทีปแก่พระพุทธเจ้าพระนามว่าสุเมธ ชาติสุดท้ายได้บรรลุมรรคผลนิพพานพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาญาณสี่และวิโมกข์แปด การบูชาใช้เวลาเพียงน้อยนิดอานิสงส์ปิดประตูอบาย ตลอดกาลยาวนานมาก ชาตินี้30 กับนะท้าวสักกะ เครื่องสักการะบูชาแม้เล็กน้อยอานิสงส์ มหาศาล พระอาจารย์ขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรทุกท่านมาถึงเวลา 17:30 น.เวลาในประเทศไทยให้พร้อมใจกันชักชวนมวลญาติมิตรพี่น้องพวกพ้องบริวารลูกหลานทั้งหลาย ให้มาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ บูชามหาปูชนียาจารย์คือพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี ด้วยชวานบุญคือไฟส่องสว่างมหาธรรมกายเจดีย์ ไฟส่องสว่างมหาวิหารพระมงคลเทพมุนีมหาวิหารคุณยายอาจารย์และปฏิมากรรม ประจำวันพุธที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ได้แก่คุณครูไม่ใหญ่ คุณครูไม่เล็กคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาติกาจารย์ขนนกยูง พระมหาโสพลสุภโลพระสุวรรณกิติรัตโนพระโอภาสปัญญาโพพระภูนันดารุธรรมโมพระอาจารย์ และกรมิตรสมศักดิ์เขมิกาวจีวรสิทธิ์ปรียาพรพรหมภักดีและกรมิตรทั่วโลก พร้อมใจกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่กำลังเวียนว่ายตายเกิดตลอดแสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาลอันไม่มีประมาณ อยู่ในขณะนี้ ลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายนครซิดนีย์วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย กรมิตรอนันต์อัศวโภคินกรมิตรไพศาลทวีชัยถาวรกรมิตรสาวนีหิรัญยศิริ ดร.กฤษดาทัศนีจานใจหมุนกรมิตรสองวัฒระธีโรจน์สุประสิทธิ์มโนทิพย์ณัฐราพันจักรวาลธรรม พ่อเสรีสุริยพลด แม่สายสมรอิทธิศักดิ์บรรพตครอบครัวเรืองลักษณ์ลิขิตกมิตรสุรีพรชยาสุจรัตและครอบครัวโตการัญญเศรษฐ์กมิตรสุริยะสุริสาสาดนันจงรุ่งเรืองกิจ กมิตรกิติวัฒนาพรการตพลพรสุขสว่างกมิตรมาลีพนมชัย นิตยามณีการกาญจนสุภักดิ์ พ่อเสียกิมแม่เฉียงแซ่ตั้งครอบครัวเจมพิทยานุวัฒน์ ครอบครัวธนสมานโชค กรมิตรเกียรติชัยด็อกเตอร์เพ็ญจันทร์ชวินลอนจากชัย ทีม The Power of Merit นายแพทย์สิริพงษ์พัฒนาธนาวิสุทธิ์กมิตรสุจัญญาวรุษวริษาเพชรลาบิรัตน์กมิตรวีรศักดิ์ สุภาพรครอบครัวประดุมตันตระกูลพ่อประดิษฐ์แม่มโนรีมากรุ่งแจ้งกมิตรมโนวนาพรครอบครัวไตรเนตรกมิตรสุวรรณาธุปตาสุรชัยตันตินิรมัย ทีมอาจารย์บรมจักรพรรดิสมบัติจินไตไปถึงที่สุดแห่งธรรม พ่อดวงแก้วแม่อิงทิดินแม่ตินดารัตนโภคากมิตรมงคลลาวันจิรามพัฒนากุลและครอบครัวกมิตรลีเวินหลงเชิญวันหลงแอนแฟมิลี่ แม่สถิลักษณ์พ่อมั่นและครอบครัวทองเจือคณะกัลยาณมิตรศูนย์ปฏิบัติธรรม บางแพราชบุรีกมิตรรันพันประภาปริปัชญากมิตรศรีวนาลาหานติรานนท์กมิตรพิชามน วีระคงสุวรรณ นักศึกษาดวงตะวันสันติภาพ The Sun of Peace กมิตรสร้อยสิรินทิพย์บดีพลายงามกมิตรดลนภาไมเคิลกวินกูแอลพ่อประยูรแม่จันยา มานิต โชติพิสิทธิ์กมิตรอรวรรณนันทวันกมิตรเสริมศรีพัฒนประพงศ์กมิตรเพชรศิริหานธรรมรักษ์กมิตรพรลักษณ์วงจิตกมิตรวิศวานีสหพัฒนาประเสริฐด็อกเตอร์ อัตอนงเรืองทนกมิตรสุนทรสายัน คุณย่าละไม้ศรีอุณพงศ์กฤสุเทพเกมหลวนวัดสันติวงศ์สุญโยจานิม อีชาดลกมิตรทั่วทั้งโลก ขอเรียนเชิญผู้แทนทุกบุญทั้งหมดที่ได้กล่าวรายนามไปแล้วกรุณายืนขึ้น เพื่อทำการบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ได้ณบัดนี้ชัยยันโต โพธิยามุเลสังกยานานันทิวันตโนเอวันตวะวิชัยโยโหหิชัยยาสุชัยมะทะเลอปราชิดาปาลังเกสีเสปตวิโปทะเลอภิเสเคสะพพุทธานังอาคามปันโตปโมทันติสุนาคันตังสุมังคลังสุปะทานตังสุหุติตังสุขโนสุโมหุนโตจัตุเยทังพระมจาริสุปทางขีนังกายกรรมังวาจากรรมังปะทางขีนังปะทาขีนังมโน กัมมังปณิทินเตปะทังขินาปะทังขินานิกตวานาลภัตตัเทปะทังขิเนด้วยบุญกุศล
ด้วยบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มาตามระลึกถึง
มาตามระลึกถึง
คุณของพระรัตนตรัย
คุณของพระรัตนตรัย
คุณของพระธรรมกาย
คุณของพระธรรมกาย
อันนับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน
อันนับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน
คุณของมหาปูชนียาจารย์
คุณของมหาปูชนียาจารย์
พระเดชพระคุณ
พระเดชพระคุณ
พระมงคลเทพมุนี
พระมงคลเทพมุน
พระผู้ปรามาส
ี พระผู้ปราบมาร
นอบน้อมกราบไหว้
นอบน้อมกราบไหว้
บูชาด้วยดวงประทีป
บูชาด้วยดวงประทีป
และดอกไม้ของหอม
และดอกไม้ของหอม
พร้อมขอถึงพระรัตนตรัย
พร้อมขอถึงพระรัตนตรัย
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
และสวดสรรเสริญ
และสวดสรรเสริญ
คุณของพระธรรมกาย
คุณของพระธรรมกาย
คุณของมหาปูชนียาจารย์
คุณของมหาปูชนียาจารย์
ผ่านหน้ามหาธรรมกายเจดีย์
ผ่านพระมหาธรรมกายเจดีย์
ด้วยอานิสงส์แห่งบุญนี้
ด้วยอานิสงส์แห่งบุญนี
ข้อให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
เข้าถึงพระธรรมกาย
เข้าถึงพระธรรมกาย
ที่สว่างไสว
ที่สว่างไส
รู้แจ้งแทงตลอด
ว รู้แจ้งแทงตลอด
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ทั้งทางโลกและทางธรรม
สมบูรณ์ทั้งวิชาและจรณะ
สมบูรณ์ทั้งวิชาและจรณะ
ถึงพร้อมด้วยศีล
ถึงพร้อมด้วยศีล
สมาธิ
สมาธิ
ปัญญา
ปัญญา
วิมุตติ
วิมุตติ
วิมุตติญาณทัศนะ
วิมุตติญาณทัศนะ
มีดวงปัญญาสว่างไสว
มีดวงปัญญาสว่างไสว
มีญาณทัศนะกว้างไกล
มีญาณทัศนะกว้างไกล
มีดวงตาแจ่มใส
มีดวงตาแจ่มใส
ทั้งมังสาจักษุ
ทั้งมังสาจักส
ทิพุยจักษุ
ทิพยจักส
ปัญญาจักษุ
ุ ปัญญาจักส
สัมุมันตจักษุ
สมันจักสุ
และธรรมจักษุ
และธรรมจักส
ถึงคราวละโลก
ุ ถึงคราวลาโลก
ขอให้บังเกิดด้วย
ขอให้บังเกิดด้วย
ทิพยกาย
ทิพยกาย
ที่รุ่งโรจน์สว่างไสว
ที่รุ่งโรจน์สว่างไสว
ด้วยสหัสรังสี
ด้วยสหัสรังสี
ให้ได้ไปดุสิตบุรี
ให้ได้ไปดุสิตบุรี
วงบุญพิเศษ
วงบุญพิเศษ
เขตบรมโพธิสัตว์
เขตบรมโพธิสัตว์
ผู้มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม
ผู้มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม
ขอความปรารถนา
ขอความปรารถนา
ของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้
ของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้
จงเป็นผลสำเร็จ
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 จงเป็นผล สำเร็จ
จงเป็นผลสำเร็จ
จงเป็นผลสำเร็จ
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ของพระสัมมาสัมพุทธเจา
ของพ้ระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ของพระผู้ปราบมาร
ของพระผู้ปราบมาร
จงทุกประการเทอญ
จงทุกประการเทอญ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
ขอให้ทุกท่านอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันลงไปในกลางดวงบุญสว่างถวายพลันเทินสาธุตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภะคะวันตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวันโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับกราบ กราบ กราบ
ขอให้บุญส่งผลศักดิ์เร็วแรง ให้เข้าถึงเรื่องธรรมกายโดยเร็วพลัน มีสมบัติอัศจรรย์ทันใช้ในปัจจุบัน มั่งคั่งมั่งมีตามบารมีกับดุสิตบุรีอย่างสง่างามมากทุกภพทุกชาติถึงที่สุดแห่งธรรมทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุ